ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน สี่สิบ มาตรา โดยผมได้ขอสงวนคำแปรยติ ว่าจะขอตัดไปประมาณ หก จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วงบประมาณแต่ละปีเนี่ยต้องใช้ให้เสร็จภายในวันที่ สามสิบ กันยาของปีงบประมาณนั้นๆ แล้วพอมีการค้างท่อไว้ ก็คือเป็นภาระของประชาชน เพราะเงินก้อนที่ใช้ไม่หมดเนี่ยมีภาระดอกเบี้ย เพราะส่วนใหญ่รัฐบาลจะมีหน้าที่กู้เป็นหลัก แล้วก็หารายได้เป็นเรื่องรอง ผมจึงมาตัดไป หกจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ในรายงานของสำนักงบประมาณเนี่ยเราพบว่าเรามีรายจ่ายประจำ อยู่ สองล้านล้าน สามแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อย สี่สิบสอง บาทเศษ แต่เรามีรายได้เพียง สองล้านล้าน สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทเศษ รายได้อยู่แค่ เก้าหมื่นสามพัน ล้าน แสดงว่าประชาชนที่เสียภาษีอากร เราเอามาเป็นรายจ่ายประจำทั้งหมดส่วนใหญ่ไม่ได้สร้าง จี ดี พี ให้เกิดขึ้น ไม่ได้สร้างความเจริญทางเศรษฐกิจให้เกิดขึ้น แต่มันเป็นการสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนให้กับรัฐราชการ แต่เป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชน เราจะมีงบประมาณ ที่ไปกระจุกตัว อยู่ในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในส่วนกลางเนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเหลืออีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เรา มีใจบุญของรัฐบาลนี้เกลี่ยไปให้ เจ็ดสิบหก จังหวัดประการต่อมาที่ผมเห็นได้ชัดก็คือมีการกระจุกตัว ไม่กระจายตัว ซึ่งอันนี้ขัดรัฐธรรมนูญได้ครับเป็นงบที่มากระจุกตัวในกรุงเทพแล้วก็งบกลางที่อยู่ในมือของท่านนายก แล้วก็ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีการกระจายตัวไปในจังหวัดต่างๆไปกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ของรัฐมนตรี ที่อยู่ในรัฐบาลนี้ กับสสที่อยู่ในรัฐบาลนี้ประการสำคัญที่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ ที่จะให้อภัยกับการงบประมาณไม่ได้ก็คือการบริหารงบประมาณที่ผ่านมาไม่มีประสิทธิภาพนะ เกิดต้นทุนดอกเบี้ยสูงขอสงวนตัดไว้ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ดังที่กล่าวข้างต้นครับเพื่อนำไปใช้ในส่วนที่จำเป็นครับ
ต่อไปพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ในฐานะ กรรมาธิการที่ได้สงวนคำแปรยติท่านประธานที่เคารพครับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน สี่สิบ มาตรา ซึ่งมาตราที่เรากำลังพูดนี้อยู่ในหมวดหนึ่งหมวดทั่วไปคือมาตราสี่ ที่พูดถึงภาพรวมว่า เราได้จัดงบประมาณไว้ สามล้านล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน โดยผมได้ขอสงวนคำแปรยติ ว่าจะขอตัดไปประมาณ หก จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฐานที่จากการตัดก็เราก็ดูง่ายๆว่าการใช้งบประมาณ รายจ่ายย้อนหลังไปเนี่ย พอสิ้นปีงบประมาณอย่างเพื่อนกรรมาธิการได้พูดไปเนี่ย จะใช้ไม่หมดนะจะเป็นเงินค้างท่อไว้ซึ่งจริงๆแล้วงบประมาณแต่ละปีเนี่ยต้องใช้ให้เสร็จภายในวันที่สามสิบกันยา ของปีของปีงบประมาณนั้นๆ เราก็พบว่ามีการค้างท่อแล้วพอมีการค้างท่อไว้ ก็คือเป็นภาระของประชาชนเพราะเงินก้อนที่ใช้ไม่หมดเนี่ย ก็เป็นมีภาระดอกเบี้ยเพราะส่วนใหญ่รัฐบาลจะมีหน้าที่กู้เป็นหลักแล้วก็หารายได้เป็นเรื่องรองจึงไม่มีความคิดเป็นอย่างอื่น เมื่อเป็นเงินกู้เงินกู้ก็มีดอกเบี้ยจึงมีดอกเบี้ยดังนั้นผมจึงใช้ฐานจาก ข้อมูลดังกล่าวมาตัดไป หกจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานที่เคารพครับในการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มันยังอยู่ในฐานเดิมๆที่จัดมาโดยเฉพาะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มาชี้แจงงบประมาณ ก็เป็นงบประมาณที่ ไม่มุ่งผล ในยุทธศาสตร์คือมียุทธศาสตร์ก็ไม่ไปปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ไม่มีการประเมินผลสัมฤทธิ์ของการใช้จ่ายงบประมาณอย่างจริงจังแล้วก็ เดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นว่าผลสัมฤทธิ์ที่ไม่ได้ประเมินคืออะไรท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะตัดผมอยากจะเป็นข้อมูลด้วยว่า ในโครงสร้างงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เราพบว่า มีการจัดเก็บรายได้ในช่วงของปีประมาณการ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย กับรายจ่ายประจำเนี่ย มีตัวเลขห่างกันเล็กน้อย และที่สำคัญก็คือ การจัดทำดังกล่าวเนี่ย มันจะขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลังเนื่องจากว่าเรามีเงินกู้ ที่พรบวินัยการเงินการคลังเราได้บัญญัติไว้ในมาตรา ยี่สิบ วงเล็บหนึ่งก็ผมจะอ่านให้ ให้ฟังนิดหนึ่งคือว่างบประมาณรายจ่ายลงทุนนะเงินกู้เนี่ยต้องมาใช้ในรายจ่ายลงทุน จะต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของงบประมาณประจำปีและต้องไม่น้อยกว่า วงเงินที่ขาดดุลของปีงบประมาณนั้น ในปีนี้ใน รายงานของ สำนักงบประมาณเนี่ยเราพบว่าเรามีรายจ่ายประจำ อยู่สองล้านล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อย สี่สิบสองบาทเศษ แต่เรามีรายได้เพียงสองล้านล้าน สี่หมื่นเก้าพันล้านบาทเศษ คือเรามีเก็บเงินทั้งหมดแล้วเหลือเงินรายได้อยู่แค่ เก้าหมื่นสามพัน ล้าน เก้าหมื่นสามพัน ล้านแสดงว่าประชาชนที่เสียภาษีอากร แล้วก็มีการจับเก็บทั้งหมดเนี่ย เราเอามาเป็นรายจ่ายประจำ ทั้งหมดรายจ่ายประจำ ผมก็กราบเรียนว่าส่วนใหญ่ไม่ได้สร้าง จี ดี พี ให้เกิดขึ้นไม่ได้สร้างความเจริญทางเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นแต่มันเป็นการสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้กับรัฐราชการแต่เป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนโดยเฉพาะ สิ่งที่เราจะทำให้เราเห็นก็คือ กรณีของ รายจ่ายประจำเนี่ยเวลามาจัดงบ แล้วเราก็พบว่า เราจะมีงบประมาณ ที่ไปกระจุกตัว อยู่ในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในส่วนกลางเนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเหลืออีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เรา มีใจบุญของรัฐบาลนี้เกลี่ยไปให้ เจ็ดสิบหก จังหวัดอันนี้คือโครงสร้างงบประมาณแล้วก็ประเทศไทยไม่ใช่กรุงเทพที่เดียวประเทศไทยผมคิดว่าต้องรวมทุกภูมิภาคของประเทศ ท่านประธานที่เคารพครับอันนี้จึงเป็นที่มาของ เอ่อเหตุที่ผมต้องตัดเพราะว่า ประการต่อมาที่ผมเห็นได้ชัดก็คือมีการกระจุกตัวไม่กระจายตัว ซึ่งอันนี้ขัดรัฐธรรมนูญได้ครับรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบห้าเนี่ยเราระบุว่าเลยประชาชนต้องมีโอกาสได้รับการเจริญเติบโตจากเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะได้รับการเจริญเติบโตจากงบประมาณ ก็อย่างที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นงบที่มากระจุกตัวในกรุงเทพแล้วก็งบกลางที่อยู่ในมือของท่านนายก แล้วก็ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีการกระจายตัวไปในจังหวัดต่างๆ แล้วบนจังหวัดต่างๆที่กระจายตัวส่วนใหญ่ก็จะกระจายตัวเป็นแบบกระจุกตัวอย่างที่มีท่านกรรมาธิการสงวนได้พูดไปก็คือไปกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ของรัฐมนตรี ที่อยู่ในรัฐบาลนี้ กับสสที่อยู่ในรัฐบาลนี้ส่วนในพื้นที่ที่ไม่มีรัฐมนตรีหรือสสเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ตามยถากรรมเหมือนเดิม ท่านประธานที่เคารพครับ ประการสำคัญที่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ ที่จะให้อภัยกับการงบประมาณไม่ได้ก็คือการบริหารงบประมาณที่ผ่านมาไม่มีประสิทธิภาพนะ เกิดต้นทุนดอกเบี้ยสูงอย่างผมยกได้ตัวอย่างให้เห็นว่า คือ เงินที่มาลงทุนทั้งหมด เป็นเงินกู้ เงินกู้ไม่ได้กู้มาเปล่าๆเป็นเงินกู้ที่มีดอกเบี้ย และดอกเบี้ยในสภาที่นี้ก็ท่านประธานได้กรุณาตามเอกสารให้ผมก็พบว่ามีดอกเบี้ยอยู่ร้อยละ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า ขณะที่เงินฝากของประชาชนเนี่ยเวลาไปฝากกับแบงค์เนี่ยร้อยละไม่ถึงสลึงประมาณสลึงเดียวก็คือ ธนาคารก็หากินกับการให้รัฐกู้แต่รัฐกู้ก็จำเป็นต้องกู้แต่กู้มาแล้วกลับไม่ใช้เพราะว่าประชาชนคือผู้มีเสียงที่ไม่มีเสียงดังนั้นการจึงเงินจึงกระจุกตัวผมจึงยกตัวอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งงบกลางเนี่ยจึงเป็นงบที่มีการค้างท่อมากที่สุดจากเหตุผลดังกล่าวครับผมจึงขอสงวนตัดไว้ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ดังที่กล่าวข้างต้นครับเพื่อนำไปใช้ในส่วนที่จำเป็นครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับ